สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของเฟยเทียน ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฟยเทียนด้วยนะคะ
ในช่วงเย็นวันเดียวกัน หลังจากที่คุณแม่ยังสาวกับลูกสาวตัวน้อยเสี่ยวผิงกลับมายังบ้านที่เป็นที่พักปัจจุบัน เธอก็ได้เห็นว่าเด็กวัยประถมกลับมาจากโรงเรียนกันแล้ว โดยที่เด็กแต่ละคนต่างก็แยกย้ายกันไปช่วยงานแม่บ้านพ่อบ้านภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำต้นไม้หรือกวาดใบไม้ ให้อาหารครอบครัวของเจ้าเสี่ยวไป ซึ่งการกระทำของเด็กตัวน้อยเหล่านี้ ก็ทำให้คนที่อยู่ในบ้านต่างพากันเอ็นดูเด็กน้อยกันทุกคน ซูเหยาเองก็ดีใจที่เด็กในความปกครองของตนเป็นคนดีมีน้ำใจ หญิงสาวยืนมองเด็กวัยประถมทั้งหลายช่วยกันทำงานภายในลานบ้าน ด้วยสายตาชื่นชม ก่อนที่เธอจะหันหน้าไปมองทางหลานชายหลานสาวลูกของจิวเหลียน ก็ทำให้เธอรู้สึกหนักใจขึ้นมาคนเป็นอาสะใภ้ยืนมองหลาน ทั้งสองนิ่งงันอย่างกำลังทำการตัดสินใจว่าตัวเองจำเป็นจะโกหกเด็ก ทั้งคู่ออกไปดีหรือไม่ หากว่าบอกไปตามตรงหล่อน ก็เกรงว่าเด็กทั้งสองอาจจะรับผลกระทบนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่าโกหกไปก่อนก็แล้วกัน เพราะถ้าเรื่องของจิวเหลียนเป็นไปตามที่พี่ใหญ่สันนิษฐาน แม่ของทั้งสองก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นก็ไม่ถือว่าหลอกลวงซะทีเดียวหรอกใช่ไหม คุณแม่วัยใสคิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว เสี่ยวซือ เสี่ยวฟาง หลังจากเสร็จงานตรงนี้แล้ว เธอสองคนเข้ามาหาอาสะใภ้ด้วยนะ อามีเรื่องแม่จะบอก อาสะใภ้คนสวยบอกกับหลานชายหญิงที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ครับ ค่ะ ทั้งสองขานรับพร้อมยิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ ฝ่ายคนเป็นอาสะใภ้เมื่อเห็นรอยยิ้มของทั้งสองคนก็อดรู้สึกหดหู่ขึ้นมาไม่ได้ ในใจก็นึกถึงจิวเหลียนว่าขอให้หล่อนปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และเมื่อพร้อมก็กลับมาหาลูกของตนเถอะ ภายในห้องโถงของบ้าน ซูเหยานั่งรออยู่สักพักสองพี่น้องมู่ก็เดินเข้ามาหา นั่งลงก่อน คนเป็นอาสะใภ้พูดกับเด็กทั้งสอง คือว่าวันนี้อาสะใภ้ได้ข่าวแม่ของพวกเธอมาแล้วนะ คือว่าแม่ของหลานเขาได้ไปทำงานที่อื่นก่อนที่บ้านหลังนั้นจะถูกซ่อมแซม ผู้เป็นอาสาวมองหน้าเด็กทั้งสองที่ใบหน้าเริ่มซีดขาวนิ่งก่อนที่เธอจะพูดต่อหลานอย่าได้เสียใจไปเลยนะ อาสะใภ้เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่แม่ของพวกเธอตั้งตัวได้ หล่อนจะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน ตอนนี้หน้าที่ของหลานก็คือตั้งใจเรียนรอแม่กลับมา และถ้าหากเมื่อไหร่ที่อาได้ข่าวอะไรเพิ่มเติม อาจจะรีบบอกหลานทั้งคู่เลย ซูเหยาพูดกับเด็กน้อย เมื่อเห็นว่าเด็กสาวผู้เป็นน้องเริ่มตาแดงๆ พี่ชายเองก็มีสภาพไม่ต่างกันเพียงแต่เขารู้ว่าตัวเองจะต้องเข้มแข็งเป็นหลักให้น้องสาวซูเหยา ที่เห็นท่าทางของเด็กทั้งคู่ เธอจึงเดินเข้าไปโอบกอดเด็กทั้งสองไว้ในอ้อมแขนด้วยความสงสารและเห็นใจ ทันทีที่เด็กน้อยได้รับการโอบกอดเขาทั้งสองก็ร้องไห้โฮออกมา ซูเหยาก็ได้แต่เอามือของตนลูบหัวลูบหลังคนทั้งคู่อย่างปลอบโยน ซึ่งผู้เป็นอาสะใภ้เองก็น้ำตาคลอหน่วยสงสารเด็กชายหญิงแต่หล่อนไม่ถึงกับหลั่งน้ำตา หากคนเป็นอายังร้องไห้แล้วจะเป็นหลักให้กับหลานหลานที่ต้องการที่พึ่งได้ยังไงกัน สองพี่น้องร้องไห้อยู่สักพัก พวกเขาก็เริ่มมีเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบาเพียงเท่านั้น อาสะใภ้คะ แม่จะกลับมาจริงๆใช่ไหม คนเป็นน้องที่ตาบวมแดงเงยหน้าถามกับหญิงสาวที่กอดเขาทั้งสองด้วยความหวัง อาเชื่อว่าแม่ของหนูจะต้องกลับมา แต่แค่ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ก็เท่านั้น หลานทั้งสองคนจำเอาไว้นะ ว่าจะต้องอดทนและเป็นคนดีรอแม่ ซูเหยาตอบออกไปอย่างมั่นใจด้วยเธอมีความเชื่อว่าหากผู้หญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ ยังไงสลอนจะต้องกลับมาหาลูกของตัวเองแน่ๆ ค่ะ ครับ พวกผมเชื่ออาสะใภ้สองพี่น้องที่พยายามสูดน้ำมูกน้ำตาของตนกล่าวพร้อมกัน เนื่องจากสิ่งที่อาสะใภ้พูดออกมามักจะเป็นความจริง ตอนนี้ก็เงียบกันนะ ไปอาบน้ำแล้วก็ลงมากินข้าว ถ้าน้องๆเห็นพี่ร้องไห้ ระวังพวกเธอจะต้องมาปลอบน้องทั้งสามคนที่จะร้องไห้ตามพี่ ซูเหยาที่เห็นว่าหลานทั้งสองมีสภาพที่ดีขึ้นแล้วพูดขึ้น ครับ ค่ะ ทั้งสองขานรับก่อนที่จะแยกตัวออกจากอ้อมแขนอันนุ่มนิ่มแสนอ่อนโยนของอาสะใภ้คนสวย ซูเหยาที่นั่งมองสองพี่น้องเดินจูงมือกันไปเถอะก็ได้ แต่รู้สึกเห็นใจกับโชคชะตาของทั้งสอง ทางด้านสองพี่น้องแม้จะพยายามไม่ร้องไห้ แต่เมื่อพวกเขาอยู่กันตามลำพังก็อดที่จะน้ำตาไหลออกมาไม่ได้อีกครั้ง ด้านพี่ชายที่เห็นน้องสาวร้องไห้เขาก็ได้ แต่ปาดน้ำตาทิ้งอย่างลวกๆ ก่อนที่จะปลอบผู้เป็นน้อง ไม่ต้องร้องนะเสี่ยวฟาง แม่จะต้องกลับมาตามที่อาสะใภ้บอกแน่ พี่ชายกอดน้องในอ้อมแขนเล็กๆของตัวเองแน่น พี่ชาย แม่ไม่ได้ทิ้งเราเพราะไม่ได้ต้องการเราใช่ไหม เสี่ยวฟางที่มีดวงตาแดงเหมือนกระต่ายน้ำตายังคงไหลอาบแก้มเงยหน้าถามคนเป็นพี่ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น ไม่แน่นอน น้องก็รู้ว่าแม่รักเราสองคนมาก ไม่อย่างนั้นแม่จะไม่สั่งสอนให้เราทำตัวดีๆหรอก อีกอย่างแม่คงเห็นแล้วว่าพวกเราได้มาอยู่กับอาสะใภ้แล้วก็คงหมดห่วง เด็กชายอายุมากกว่าน้องหนึ่งปีพูดท่าอย่างนั้น ฉันจะเชื่ออาสะใภ้และก็เชื่อพี่ ว่าแม่จะต้องกลับมา ผู้เป็นน้องพยายามสะกดกลั้นน้ำตาของตน ใช่ ดังนั้นเราสองคนจะต้องตั้งใจเรียนและก็ทำงานช่วยอาสะใภ้ให้มากๆ พี่ชายที่เอามือเช็ดน้ำตาให้น้องพูด หลังจากที่สองพี่น้องปลอบกันไปมาเด็กทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับห้องของตัวเอง เพียงแค่ชั่วพริบตาซูเหยาที่ได้ย้ายร่างเข้ามาอยู่ในนิยายเรื่องนี้ เหตุการณ์ต่างๆในทุกวันก็ผ่านพ้นไปจนผ่านมาได้อีกหนึ่งปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เสี่ยวผิงตัวน้อยอายุเจ็ดปี เจ้าตัวเล็กดีใจมากที่จะได้ไปโรงเรียนกับพวกพี่ชายพี่สาว และวันนี้ก็เป็นวันทดสอบเข้าโรงเรียนประจำอำเภออันดับหนึ่งของเจ้าตัวเสี่ยวผิง หลานตื่นเต้นไหม ปู่ฮานถามหลานสาวตัวน้อยที่ตัวเริ่มสูงขึ้นไม่กลมเหมือนกับแต่ก่อนด้วยความเอ็นดู ตื่นเต้นค่ะคุณปู่ แต่หนูเชื่อมั่นว่าทำข้อสอบได้อย่างแน่นอน เจ้าตัวเล็กที่วันนี้ก็ให้คนเป็นแม่มัดผมซาลาเปาคู่ให้ตอบเสียงใส มีความมั่นใจสมกับเป็นหลานตาจริงๆ ดีๆ เจียงเฟยที่ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้พูดขึ้นพร้อมกับลูกหนวดสั้นของตนอย่างชอบใจ เท่าหานที่เห็นการแสดงอาการออกนอกหน้าของเพื่อนก็ได้แต่กรอกตามองบนอย่างเอือมระอาคนที่ไม่คิดจะกลับบ้านกลับช่อง ทั้งที่ตอนนี้เจ้าสามก็กำลังใกล้จะแต่งงานกับแม่หนูลี่เซียนที่ไม่รู้ไปรักชอบพอกันตั้งแต่เมื่อไหร่เข้าไปทุกที น้องสาวสู้ๆนะ พวกพี่จะเอาใจช่วยอยู่ที่บ้าน หากมีคนรู้ว่าพวกพี่อยู่กับน้องอาจจะทำให้เสี่ยวผิงถูกมองไม่ดีเอาได้ ผู้เป็นพี่ชายที่อายุมากกว่าน้องหนึ่งปีพูดขึ้น พร้อมกับเอามือลูบไปที่หัวของน้องสาว พวกพี่ก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะ เสียงพี่ชายพี่สาวอีกสี่คนพูดขึ้น เสี่ยวผิง พี่ให้ดินสอนำโชคกับน้อง เสี่ยวตงหยางพี่ใหญ่ของน้องๆพูด พร้อมกับยื่นดินสอแท่งหนึ่งให้กับสาวน้อยที่นับวันยิ่งฉายแววน่ารัก จนพี่ชายอย่างพวกเขาเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ พวกพี่ไว้ใจน้องสาวคนนี้ได้เลย เสี่ยวผิงตัวน้อยยืดอกเล็กๆของตนอย่างโอ้อวด พร้อมพูดออกมา พวกพี่เชื่อ คนเป็นพี่ทั้งหกคนพูดขึ้นเสียงดังพี่หมิ่น พี่ชาย พี่สาว พวกเรามาแล้วครับ มาแล้วค่ะ ในระหว่างที่เด็กวัยประถมบ้านเทียนกำลังคุยกัน พวกเขาก็ได้ยินเสียงเล็กๆของเด็กชายที่กำลังพาเพื่อนวัยเดียวกันเข้ามาเรียกผู้เป็นพี่เสียงดัง เสี่ยวหมิงเบาๆ ทักทายคุณปู่เทียนกับปู่เจียง ก่อนเร็วเข้า ผู้เป็นพี่ชายกล่าวกับน้องชายที่เดินเคียงข้างมากับน้องสาว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณปู่เทียน คุณปู่เจียงนาซูเหยา นาเทียนหาน เด็กชายหญิงผู้มาใหม่ทั้งห้ากล่าวทักทายผู้อาวุโสกว่าภายในบ้านทุกคน สวัสดีทุกคน เอาล่ะ ในเมื่อมากันครบแล้วก็ไปเติมพลังกัน ก่อนที่จะไปเข้าสู่สนามรบกันเถอะ เฒ่าหานพูดออกมากับเด็กชายหญิงทั้งหลาย ใช่ใช่ไปกินข้าวกันดีกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง สหายเฒ่าเจียงเฟยก็เห็นดีด้วย เจ้าสามมากินข้าวเร็วเข้าหรือว่ากินมาแล้ว พ่อผู้ชราหันไปถามลูกชายที่เป็นคนไปรับเด็กพวกนี้มา ยังไม่ได้กินครับ เด็กๆเองก็เหมือนกัน เพราะน้องสาวบอกให้ทุกคนมากินข้าวที่นี่ผมก็เลยรีบพาทุกคนมาเลย เจียงเจ๋อรีบตอบคนเป็นพ่อ ถ้าอย่างนั้นก็รีบตามมา อย่าช้าเดี๋ยวแกจะพาหลานฉันไปสอบสาย เจียงเฟยกล่าวเร่งลูกชายเสียงดังเมื่อเห็นว่าเด็กน้อยทั้งหลายเดินไปยังโต๊ะกินข้าวกันหมดแล้ว หลังมื้ออาหารเช้าเด็กที่จะต้องไปสอบก็ลุกออกจากโต๊ะอาหาร ก่อนที่จะพากันเดินไปยังที่จอดรถ โดยรถที่นำไปมีทั้งหมดสามคัน เนื่องจากผู้ใหญ่ประจำบ้านต้องการไปให้กำลังใจเด็กน้อยในวันนี้ด้วย เมื่อมาถึงโรงเรียนเด็กทุกคนก็เดินเข้าไปดูป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ว่าตัวเองต้องสอบกันที่ห้องไหน โดยที่ผู้ปกครองที่มาด้วยก็พากันมานั่งหรือยืนรอกันด้านนอก ปีนี้ดูเหมือนว่านักเรียนจะเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ ซูเหยาที่กวาดตามองไปทั่วพูดกับคนที่อยู่ด้วยกัน พ่อก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วล่ะ ที่ประชาชนของพวกเรายอมให้เด็กมีการศึกษากันมากขึ้น เฒ่าหานพูดออกมาอย่างเห็นด้วย ฉันว่าเป็นเพราะปีนี้ค่าเล่าเรียนถูกลงอีกสองหยวน ก็เลยทำให้คนส่งลูกหลานมาเรียนมากขึ้นต่างหาก เจียงเฟยที่นั่งอยู่ด้วยกันแสดงความเห็นออกมา ฉันก็คิดว่าเรื่องนี้ก็คงมีส่วนเหมือนกันค่ะ ซูเหยาพูดตามความคิดตัวเองเช่นกัน หากไม่มีการลดค่าเรียน และมีกฎบังคับเธอคิดว่าเด็กคงไม่มีโอกาสได้เรียน โดยมีเจียงเจ๋อนั่งฟังอย่างไร้ซึ่งความคิดเห็น ทางด้านผู้ใหญ่สนทนากันไปไม่เท่าไหร่ ก็ได้ยินเสียงประกาศให้นักเรียนเข้าห้องสอบ ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนจึงได้หยุดการสนทนากัน เพื่อหันไปมองทางเด็กตัวน้อยที่กำลังทำการก้าวสู่สนามแรกของแต่ละคน